สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาทุกท่านนะคะ แม่ตาลสไตล์อีแม่มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะ แม่ตาลก็มีข่าวสารดีๆมาแจ้งมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันเช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาในคลิปทั้งหมด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องสไตล์อีแม่เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ตาลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปไหนแม่ตาลมีประโยชน์นะคะ ก็ช่วยแชร์ต่อๆกันไปด้วยค่ะ ชงกบงวันนี้นะคะ อุดหนุนก๊าซหุงต้ม น้ำมันเบนซินนะคะ และอุ้มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กระทรวงพลังงานนะคะ เตรียมชงกบงช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง อุดหนุนก๊าซหุงต้ม น้ำมันเบนซิน กับผู้ที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ถ้าเห็นชอบนะคะ ก็เตรียมชงครม.ให้อนุมัติทันทีนะคะ กระทรวงพลังงานระบุว่าในการประชุมกบงกรมธุรกิจพลังงานจะเสนอมาตรการช่วยเหลือก๊าซหุงต้ม แอล พี จี ภาคครัวเรือนผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ให้กับผู้ที่ถือบัตรจำนวน สิบสามจุดห้า ล้านคน ได้รับเงินอุดหนุนค่าก๊าซหุงต้มจาก สี่สิบห้า บาทนะคะ เดิมเนี่ยคือจ่ายมาให้แล้ว สี่สิบห้า บาทนะคะ ก็จะเพิ่มให้อีก ห้าสิบห้า บาทเป็น หนึ่งร้อย บาทใน สาม เดือนนะคะ โดยกระทรวงพลังงานหารือกับกระทรวงการคลังขอสนับสนุนจากงบกลางนะคะ ในการที่จะช่วยเหลือครั้งนี้ ส่วนมาตรการช่วยเหลือกลุ่มผู้ใช้น้ำมันเบนซินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ขณะนี้นายกุลิศสมบัติสิริ ปลัดกระทรวงพลังงานได้เร่งหารือกับกระทรวงการคลังและกระทรวงคมนาคม เพื่อช่วยเหลือผู้ใช้รถจักรยานยนต์ที่จดทะเบียนกับกรมขนส่งที่มีอยู่ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด ล้านคันนะคะ และต้องแยกจำนวนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพื่อจะได้ทราบงบประมาณที่สอดคล้องกับปริมาณที่ใช้น้ำมันเบนซินที่ ห้าสิบ ลิตรต่อเดือน ซึ่งหากไม่มีการปรับแก้ไขคาดว่ามาตรการทั้งสองอย่างนะคะ จะผ่านการเห็นชอบในที่ประชุมหลังจากที่เสนอครม.พิจารณาอนุมัติแล้วนะคะ จะให้ทันในเดือนเมษายนนี้นะคะ คือต้องผ่านทั้งสองอย่างนะคะ ก็จะเร่งนะคะ ให้ทันในเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ผู้ถือบัตรก็เตรียมเฮได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าก๊าซนะคะ หุงต้ม แอล พี จี นะคะ แล้วก็ค่าน้ำมันเบนซินกับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ข่าวที่แม่ตาลได้เอามาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบนะคะ แม่ตาลได้มาจาก ที เอ็น เอ็น ออนไลน์นะคะ ก็เดี๋ยวแม่ตันจะมาอัปเดตข่าวสารให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันนะคะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะ อนุมัติแล้วยังไงนะคะ ก็จะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกัน ก็หวังว่าเร็วๆนี้นะคะ ในเดือนเมษาที่จะถึงนี้ก็จะมีข่าวดีสำหรับค่าก๊าซหุงต้มนะคะ แล้วก็ค่าน้ำมันเบนซินให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องแม่ตาลไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดชมข่าวสารดีๆจากทางช่องนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ